คุณผู้ชมขามาดูวัตถุดิบหนึ่งที่ทุกร้านหลายร้านนะคะก็ใช้เหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงครัวเรือนด้วยนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองค่ะล่าสุดสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทยเขาเปิดเผยเรื่องของราคาผงชูรสตอนนี้เตรียมจะปรับขึ้นราคาแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
สามถึงห้า บาทค่ะซองเล็กเนี่ยไม่ได้ปรับแต่ปริมาณก็อาจจะต้องลดลงนะคะคาดว่าน่าจะเริ่มราคาใหม่กันนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้เลยค่ะ
อืม โอ้โฮ
ผู้ผลิตผงชูรสยี่ห้อหนึ่งนะคะแจ้งในเดือนกรกฎาคมนี้เขาจะต้องขอปรับราคาขายขึ้นอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามถึงห้า บาทต่อถุงค่ะแต่ว่าแต่ละขนาดถุงนะก็จะปรับขึ้นไม่เท่ากันนะคะเช่นขนาดหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยปรับขึ้นห้าบาทส่วนราคาถุงเล็กๆที่ห้าบาทสิบบาทเนี่ยอันนี้ไม่ได้ปรับแต่อาจจะต้องขอลดปริมาณลงรองกรรมการผู้จัดการบริษัทฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตจำกัดคุณอธิพลตีระสงกรานต์บอกว่าปัจจุบันกำลังซื้อยังไม่ดีเลยค่ะมีแนวโน้มแย่ลงด้วยแย่ลงเรื่อยๆด้วยนะคะค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นจากค่าแรงที่ได้ปรับขึ้นให้กับพนักงานไปเมื่อปลายปีที่แล้วก็ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นขณะที่แม่ค้าขายไก่สดที่ตลาดในจังหวัดพิษณุโลกก็ร้องเหมือนกันค่ะออกมาร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบควบคุมราคาเนื้อไก่ตั้งแต่ต้นทางกลางทางหลังราคาเนื้อไก่เนี่ยปรับขึ้นต่อเนื่องแบบขึ้นรายวันอันนี้แม่ค้าเขาบอกว่าทำไมนะทำไมขึ้นขนาดนี้อันนี้ไม่ทราบสาเหตุเลยว่าทำไมมันแพงขึ้นขนาดนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ตรวจสอบไปที่ล่าสุดไปที่ตลาดเทศบาลห้าค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแม่ค้าขายไก่เนี่ยบอกว่าช่วงนี้ขายได้น้อยลงกำไรก็ลดลงมากกว่าช่วงเดือนก่อนเนื่องจากชิ้นส่วนไก่แต่ละส่วนเนี่ยปรับขึ้นเกือบทุกวันวันละบาทถึงสามบาทจากโลละหกสิบกว่าบาทตอนนี้เป็นเกือบแปดสิบแล้วแม่ค้าคนอื่นและตนเองก็งงกันหมดค่ะ
อืม
ไม่รู้มันไปแพงอะไรแล้วทำไมถึงปรับรายวันขนาดนี้แต่บรรดาแม่ค้าเนี่ยเขายังคงตรึงราคาเดิมนะคะยอมแบกภาระต้นทุนกำไรน้อยลงหน่อยกลัวลูกค้าจะไม่ซื้อค่ะอย่างอกไก่สะโพกไก่เนี่ยกิโลละเก้าสิบบาทปีกกลางกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทปีกบนและขาไก่ยาวตัดเล็บกิโลละร้อยก็อยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลหน่อยค่ะ
โอ้
พี่ก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมาจากไหนนะแต่ว่าพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าพอมาถึงปลายทางแล้วราคามันปรับขึ้นเพราะทางโรงงานเขาก็ไม่ได้แจ้งให้เราทราบว่ามันปรับขึ้นเนื่องจากอะไร
อืม
ทีนี้อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะหาคำตอบให้มั่ง
อืมเอ่อเพราะอะไรว่าเราได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
เราได้รับผลกระทบคือพอเราปรับราคาขึ้นลูกค้าเราก็จะหายคนก็จะไม่ซื้อทีนี้แม่ค้าก็ลำบาก
อืม อืม อืม
คนอาจจะซื้อ แต่ก็อาจจะซื้อน้อยลง อาจจะไม่ถึงกับหาย เพราะยังไงก็เป็นสินค้าที่มันก็ยังต้องบริโภคกันอยู่อะนะคะ
ใช่ค่ะก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลให้หน่อยนะคะเช่นเดียวกับที่ตลาดสดเทศบาลสองอุทัยธานีแม่ค้าไก่เขาก็บอกว่าสองอาทิตย์เนี้ย
เนาะ อืม
ขึ้นรายวันเหมือนกัน
อืม
แล้วมันขึ้นรายวันได้ยังไง ก่อนหน้านี้ราคาส่งอยู่ที่กิโลละ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า บาท ตอนนี้พุ่งพรวดไปแล้วค่ะ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด บาทแล้ว อ้าวฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลพี่น้องประชาชนหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าแม่ค้าแม่ขายอะไรเขาก็ต้องปรับราคา
ค่ะ
คือไม่กล้าปรับราคาให้ลูกค้า
อืม
แต่มาเอากำไรให้มันน้อยลงหน่อยแทนนะคะ
อื ม
กำไรตอนนี้ตัวหนึ่งไม่ถึง ยี่สิบ บาทแล้ว พวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็ขยับขึ้นเหมือนกันนะ
ค่ะ
กลายเป็นว่ามันขึ้นโลละบาท สอง บาทเนี่ยเหมือนน้อยนะคะแต่เดือนนึงโอ้มันก็เป็นสามสิบ
อืม ก็เยอะ
บาทอยู่นะ
อืม อย่างน้อย ๆ ที่กระทบชัดเจน ก็คือกำไรบรรดาพ่อค้าแม่ขายเขาน้อยลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ